ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาต่อโปรโมชั่น วันนี้ขอนำเสนอเป็นสินค้าหมวด IT บ้างนะคะ ยังอยู่ที่ร้าน Power Buy เนาะ วันนี้มือถือนะคะ Vivo Vivo คุณลูกค้าฟังดีๆนะ โปรโมชั่นนี้วันนี้วันเดียว Vivo Y72 เนาะ เครื่องนี้รองรับระบบ 5G นะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีเขาเรียกว่าเมมเนาะ1แรมเท่าไหร่นะ
แรม8 128
แรม8 128 กิกะไบต์นะคะ วันนี้ลดให้แรงๆเลยคุณลูกค้าวันเดียวด้วย โปรโมชั่นวันนี้วันเดียวนะคะ Vivo Y72 นะคะ ปกติ 9,999 บาทนะคะ ตัวเครื่องประมาณนี้ นี่กล้องเท่าไหร่เอ่ย วันนี้ลดนะ คุณลูกค้าเหลือ 6,999 บาทเท่านั้นค่ะ 6,999 บาท ลดให้เลย 3,000 บาท แต่ว่าขอคนเร็วจริงๆนะ คุณลูกค้า 6,999 บาทสำหรับ Y72 เนาะ
ครับ
กล้องยังไงเอ่ย
ตอนนี้กล้องหลัง64 ล้านครับ
กล้อง 64 ล้านพิกเซลเนาะนี่ด้านหลัง
ใช่กล้องหน้า16 ล้าน
กล้องหน้า 16 ล้านนะคะ มีให้เลือกสีดำกับสีรุ้งเนาะใช่ไหมมีสีดำกับสีรุ้งอ่ะใครสนใจ
ครับ
Y72 ย้ำว่าวันนี้วันเดียวแล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่มีบัตรเครดิตเนาะลดเพิ่มอีก 5% นะคะ
ใช่
ย้ำว่าจาก 9,999 นะคะ วันนี้วันเดียวเหลือ 6,999 บาท แล้วก็อีกหนึ่งโปรโมชั่นลดให้แรงๆนะคะสำหรับ Vivo นะคะ โปรโมชั่นจาก Oppo Vivo
เรโน่5
Reno 5 นะคะ Reno 5 ตัวนี้นี่ ใครสนใจรุ่นนี้นี่เดี๋ยวให้ดู
2,000
รุ่นนี้วันนี้ก็ลดให้ 2,000 บาทนะคะ Reno 5 วันนี้ อันนี้กล้องข้างหลังมีแบบ 3-4 ตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ กล้องหน้า32กล้องหลัง64
กล้องหน้า 32 กล้องหลัง 64 นะคุณลูกค้า
ชาร์จเร็ว65 วัตต์
ชาร์จเร็ว 65 วัตต์ นี่ สำหรับ Reno 5 วันนี้นะคะ ปกติ 13,990 บาท วันนี้เหลือ 11,990 อ่ะ 11,990 นะ คุณลูกค้าสำหรับ Reno 5 แล้วก็พิเศษเหมือนเดิมก็คือบัตรมีบัตรเครดิตลดให้อีก 5%โปรโมชั่นนี้
วันเดียว 5%
วันเดียวเหมือนกันนะคะ ยิงๆเลยวันเดียวเท่านั้น <laughs> ใครสนใจนะคะ ก็ย้ำว่าโปรแรงๆให้เลยที่ Power Buy นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Vivo Y72 หรือว่า Oppo Reno 5 นะคะ ก็ยังไงอยากจะรับโปรโมชั่นสุดพิเศษนี้ก็แวะมาได้ที่ร้าน Power Buy ยังไงเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะให้ลูกค้าติดต่อมาได้นะคะ นี่แรงๆเลยวันนี้วันเดียว ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์บอกต่อนะ ใครกำลังมองหามือถือที่ดีๆ แล้วก็ราคาสุดพิเศษกับโปรโมชั่นจากร้าน Power Buy ที่สาขาห้าง Taweekit Supercenter ใครสนใจยังไงแวะมาให้ทัน Power Buy ปิดกี่โมงเอ่ยวันนี้
2 ทุ่มค่ะ
ปิด 2 ทุ่มคุณลูกค้า ยังไงใครสนใจแวะมานะคะ วันนี้ไลฟ์สดทวีกิจรอบบ่ายลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์บอกต่อโปรโมชั่นแรงๆให้พวกเราด้วยนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ